อย่างแรกนะครับเราก็มาโหลด Gif cam ก่อนนะครับอย่างที่สองก็มาดูลิงก์นะครับ กดเข้าลิงก์ พอเรากดโหลดลิงก์เสร็จเราก็ออกนะครับ มาหน้าปกตินะครับ แล้วเราก็มาหาแอปที่เราโหลดไว้นะครับ แล้วก็จะเจอเป็นรูปกล้องนะครับ กดเข้าไปครับ แล้วมันก็จะได้อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็หาตัวการ์ตูนมา หนึ่งรูปนะครับ แล้วก็ กด ขยายนะครับ แล้วเราก็ต้องจัดภาพให้มัน ตรงนะครับ อย่าให้แบบมัน ไม่ตรง เดี๋ยวมันจะไม่ขยับนะครับ พอกรอบของเราตรงแล้วนะครับ เราก็จะได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็กดตัวที่สองครับ แล้วเราจะดูข้างบนนะครับ ให้มันโยกไปโยกมานะครับ แล้วก็กดอีก แล้วก็จะดู
ไม่เริ่มเหี้ยเลย
ตัวบนนี้ครับ ให้มันโยก แล้วมันก็จะมีตัวที่หมุนข้างบนนะครับ ให้โยกนะครับ แล้วก็กดอีกครับ เพื่อให้ตัวละครเราเคลื่อนไหวนะครับ
แคมใช่ไหม
กดอีกครับ ตอนนี้เราได้ โยก6ครั้งนะครับ
ของมึงเป็นแท้มึงเป็นเสียง
แล้วก็ 7ครั้งนะครับ แล้วก็มากดตัวที่3นะครับ เราจะได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็มากดตัวที่5นะครับ เปลี่ยนจาก 0.1 เป็น 0.2 นะครับ แล้วก็กดถูกนะครับ
เนี่ยมึงกดเข้าไป
กากบาทครับ
ใช่ปะ
แล้วก็กากบาทครับ เราก็กดตรงนี้นะครับ แล้วกดนี่นะครับ แล้วก็จะโยกครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ แล้วเราก็จะได้ภาพเคลื่อนไหวนะครับ แล้วเราก็ถ้าเราอยากเซฟเราก็ เซฟได้นะครับ นี่เราก็มาเซฟนะครับ เสร็จแล้วครับ